ทีนี้มาดูโจทย์ด่วนโจทย์ยากของรัฐบาลคุณเศรษฐากันหน่อยนะครับ
อืม
ว่าอะไรที่เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายถึงแม้บอกว่าจะทำแต่จะทำได้หรือไม่
ครับ อืม
เช่นเรื่องของ กองทัพนะฮะ
อาครับ
ไปคุยกับอดีตผู้บังคับบัญชาระดับสูงสุดของหน่วยงานด้านการข่าวท่านหนึ่งบอกว่ารัฐบาลชุดใหม่ครับกำลังเล่นแร่แปรธาตุงานด้านความมั่นคง
ครับ
โดยเฉพาะคำหาเสียงเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพ
อืม
บิ๊กทินตกลงเรียกคำนี้ว่ายังไง
เขาเปลี่ยนมาใช้คำว่าปรับโครงสร้าง
ครับ
ปรับโครงสร้างกองทัพและการทำงานร่วมกันระหว่างฝ่ายการเมืองกับกองทัพครับ
ครับ นี่ฮะคือต้องเรียก
ชงหวานเลย <chuckles> อา
แล้วก็ต้องเรียกบิ๊กทินบ่อยๆเพราะว่าบิ๊กทินบอกว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยชิน
ครับ
เรียกคำนี้แล้วขนลุกก็ต้องเรียกบ่อยๆนะฮะ
<chuckles> ฮะ
ทีนี้คือเท่ากับว่าถ้าเรียกแบบว่าเป็นการปรับโครงสร้างและไม่เรียกปฏิรูปเนี่ยเท่ากับว่าในทางปฏิบัติจะไม่มีการผ่าตัดใหญ่
ใช่ครับ
หรือไม่
คือถ้าเผื่อเราไปทำในรูปแบบเดิมๆนะอันนี้คือเราก็ไม่ได้ว่ามันผิดหรือถูกนะแต่ว่าถ้าเราเทียบกับตอนที่จำได้ไหมครับมันมีการที่มีการไปยิงกันหลายๆศพที่โคราชนะฮะเมื่อหลายปีก่อนแล้วก็มารู้ต้นสายปลายเหตุว่ามันมีปัญหาจากเรื่องเงินสวัสดิการในกองทัพนี่แหละแล้วก็มีการบอกให้รื้อนะซึ่งจริงๆมันมีหลายเหตุการณ์ที่ไปเกี่ยวข้องอย่างเช่นเรื่องโควิดเนี่ยระบาดจากสนามมวยนะฮะซึ่งเป็นพื้นที่ของทหารอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยมีการให้บอกไปรื้อไปรื้อไปรื้อสักทีตอนนั้นบิ๊กแดงเขาก็ทำแล้วมันก็ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในสายตาประชาชนนึกออกไหมฮะคือมันมีการเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรแต่มันน้อย
ครับ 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 ครับ
คือให้เขาทำเองอาจจะเป็นอย่างนี้ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม
ทีนี้ประชาชนที่อยากเห็นเนี่ยแล้วก็สะท้อนผ่านการเลือกตั้งเนี่ยผ่านนโยบายของพรรคก้าวไกลเนี่ย
ครับ
และรวมถึงพรรคเพื่อไทยด้วยนะตอนนั้นนะเขาอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน
อืม อืม
รวดเร็วนะครับแล้วก็สะสางปัญหาเก่าๆสักที
อืม อืม
ทีนี้พอมันไปเป็นลักษณะเนี้ยแบบก็เข้าไปรอมชอมเนี่ย
ครับ
คนก็เริ่มรู้สึกตั้งคำถาม
รวมไปถึงตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วใครจะมาอยู่ล้อมบิ๊กทินบ้าง
ได้ไงฮะ
ในแง่ของคนที่จะมาเป็นผู้ช่วยมาเป็นเรียกว่าที่ปรึกษาเนี่ยนะฮะทีนี้
ครับ ครับ
ยกเลิกเกณฑ์ทหารเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้ดูเหมือนว่ายังคงมีการเกณฑ์ทหารอยู่แค่จะค่อยๆปรับ
ครับ อืม
เน้นเรื่องของสมัครใจแต่ว่าถ้าขาดเท่าไหร่ก็ยังคงต้องมีการเกณฑ์อันนี้ต่างกับของก้าวไกลที่เขาจะต้องยกเลิกกฎหมาย
ใช่ครับ ครับจริงๆแล้วคือมันมีพรบอยู่ฉบับหนึ่งก็คือเขาเรียกพรบรับราชการทหารตั้งแต่ปี
ครับ
2497 นะฮะ
ครับ
อันเนี้ยคือถ้าเป็นก้าวไกลมาเนี่ยเขาบอกเขาจะเลิกอันนี้เลยแต่อันนั้นน่ะก็ฝ่ายที่ผู้รู้เรื่องความมั่นคงก็บอกว่าแรงไปนะคือการที่กฎหมายฉบับนี้มันมีอยู่เนี่ยมันมีการจัดแบ่งกำลังมันไม่ใช่มีแต่เรื่องเกณฑ์ทหารมันมีทั้งกำลังสำรองซึ่งตอนหลังเขามาออกกฎหมายแยกไปอีกฉบับหนึ่งนะฮะแล้วมันมี
ครับ ครับ
กลไกเกี่ยวกับทหารกองเกินทหารกองหนุนอะไรแบบนี้ซึ่งมันมีกลไกของมันดูแล ชายไทยเนี่ยไปจนถึงอายุ60นู่นนะฮะทีนี้ไปเลิกเลยอาจจะแรงไปแต่
ครับ อืม
พอมารัฐบาลชุดนี้ ก็ไปสุดโต่งอีกด้านหนึ่งคือจะไม่แก้แล้ว
อืม
ก็คือจะไม่ยกเลิกและอาจจะไม่แก้ด้วยเพราะกฎหมายเนี่ยสำคัญก็อันนี้ก็คือค่อนข้างจะสวนทางแล้วก็ถ้าจำกันได้ตอนเขาหาเสียงไว้เนี่ยเขาบอกว่าเมษาปีที่แล้วอ่ะซึ่งมันช่วงใกล้เลือกตั้งไง
ครับ ครับ
เขาบอกเป็นการเกณฑ์ปีสุดท้ายนะถ้ายังจำกันได้
ปีหน้าเราจะไม่ต้องเกณฑ์ทหารกันอีกแล้วปรากฏว่าถ้าปีหน้าถ้าสมัครใจไม่พออาจจะยังต้องเกณฑ์กันอยู่
ครับ
นะฮะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับกองทัพที่ดูเหมือนจะจับต้องได้ในแง่ของตัวเลขวัดผลนะฮะว่าปฏิรูปจริงหรือเปล่าปรับโครงสร้างจริงหรือเปล่านั่นก็คือเรื่องของจำนวนนายพล
ครับ ครับ
เห็นว่าจำนวนนายพลของประเทศไทยติดอันดับโลกเหรอ
ครับอาจจะมากที่สุดในโลก 1,500 กว่าคน
ครับ
นะฮะ
โอ้ประเทศอื่นก็ไม่รู้มีกี่คนนะ
บางประเทศเขามีแค่ 2-3 คน
โอ้ นี่แล้วทำไมเรามีเยอะขนาดนี้
ก็คือจริงๆมันมีหลายปัจจัยนะครับ
ครับ
สาเหตุส่วนหนึ่งก็คือว่ามันมีบางช่วงที่ประเทศเราเนี่ยเผชิญศึกสงครามนะครับทั้งสงครามภายในภายนอกทั้งสงครามคอมมิวนิสต์ในภายในนะฮะภายนอกก็คือสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็มีการผลิตนักเรียนนายร้อยมาก
อืม ครับ
พอผลิตบ้านเนี่ยแล้วมันก็จะต้องมีการเลื่อนไหลไป
อืม ครับ
การเติบโตตามสายการบังคับบัญชาก็เลยมาเป็นนายพลกันเยอะนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมาก็พยายามลดอยู่แล้ว
ครับ อืม อ๋อคือจำนวนนักเรียนนายร้อยก็น่าจะดูลดลง
นะครับแล้วก็ ใช่ครับในคือบางช่วงมัน
อา
700-800 นะต่อปีนะ
ครับ
ฮะแล้วก็แต่ในอย่างยุคหลังๆเนี่ยมันเหลือแค่100 กว่าคนเอง
อืม
นะคือก็คือว่าแต่ว่าไอ้การจะเห็นผลเนี่ยมันช้าไง
มันส่งผลระยะยาวเพราะว่าก็ต้องรอวันเกษียณน่ะ
ใช่ฮะ ใช่ครับคือเขาบรรจุเข้ามาเป็นทหารแล้วจะไปไล่เขาออกมันไม่ได้
ครับ เออ
นะฮะอันนี้มันก็ค่อนข้างแก้ยากครับจริงๆแล้วแก้ยาก
เนี่ย ก็เห็นว่าประมาณปี 70 ถึง 72 จะเริ่มมีการเกษียณล็อตใหญ่หลังจากนั้นอาจจะเริ่มเห็นตัวเลขที่ชัดเจนแต่อันนี้ก็เหมือนไม่ได้เป็นการไปปรับอะไรโครงสร้างเพราะว่าก็เป็นการเกษียณเป็นล็อตไป
ครับ ใช่ครับ นี่ไงฮะมันก็เลยกลายมาเป็นสิ่งที่คุณปิงถามนี่แหละและผมคิดว่าพรรคก้าวไกลคงไปพูดเอาถ้ารอปี
ครับ
70 ถึง 72 นี่ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ได้เพราะเขาเกษียณอยู่แล้ว
อา เออแล้วตอนเออ
ทีนี้จริงๆมันมีไส้ในที่มันพยายามที่จะไปปรับภารกิจได้คืออย่างเช่นว่าภายในพลของเราเนี่ยเยอะเยอะแล้วก็เป็นเขาเรียกผู้ทรงกับผู้ชำนาญ
ครับ อืม
คือผู้ทรงคุณวุฒิผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษผู้ชำนาญผู้ชำนาญการพิเศษเนี่ยเยอะ แล้วก็มีการตั้งคำถามว่ามีงานทำหรือเปล่า
อืม
แต่จริงๆภายในกองทัพเขาก็พยายามจะมอบหมายงานให้นะครับทีนี้ตรงเนี้ยมันจะไปทำยังไง
ครับ
แล้วหน่วยที่มันเปิดใหม่ๆขึ้นมาอีกเนี่ยมันก็จะมีนายพลเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยอาจจะต้องไปยุบเลิกหรือเปล่า
อืม อืม เออ
อย่างง่ายๆเลยแม่ทัพน้อยอย่างเงี้ย
ครับ
แม่ทัพน้อยภาค4เนี่ยคือเขาดูแค่14จังหวัด
อืม ครับ
และแม่ทัพคนเดียวเนี่ยก็ยังก็คือดูแลสบายอ่ะ
ครับ
ก็ยังไปเปิดแม่ทัพน้อยอีกเงี้ยเพิ่มพลโทเข้ามาอีกอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือพอไปเปิดหน่วยเปิดอัตราเนี่ยมันจะเพิ่มอัตราขึ้นมาไง
เนี่ย ครับ
มันก็เลยเยอะ
แล้วบิ๊กทินเองจะมีอำนาจในการตัดสินใจเองแค่ไหน
นี่แหละฮะ
หรือในการตัดสินใจเรื่องต่างๆเนี่ยก็ต้องฟังคำแนะนำจากคนรอบๆถ้าคนรอบๆเนี่ยเป็นกลุ่มเดิมหรือกลุ่มเดียวกัน
ครับ ครับ ครับ
ก็อาจจะเห็นทิศทางนโยบายที่ไม่ได้แตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆก็ต้องยอมรับว่าพี่ๆทหารเหล่านี้เนี่ยที่เพิ่งเกษียณไปเนี่ยจริงๆก็อยู่ในโครงสร้างแบบนี้มานะทีนี้อีกด้านหนึ่งพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กเนี่ยที่มีการมีชื่อมาตั้งแต่แรกเนี่ยเขาก็เป็นอีกมุมหนึ่งจริงๆเป็นคู่ทหารเขาเรียกว่าคู่ใจของ
อืม ครับ อืม
รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เลยนะตอนนั้นเป็นปลัดกลาโหมแล้วก็มีการใช้
ครับ
กลไกกฎหมายพิเศษเนี่ยในการควบคุมการชุมนุมได้ดีนะฮะตอนนั้นที่มีการชุมนุมตอนเริ่มนะแล้วก็ไม่มีการถูกฟ้องถูกอะไรมีการไปฟ้องร้องอะไรก็รอดหมดนะฮะรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ตอนนั้นบิ๊กแป๊ะเนี่ยเขาเข้าไปทำนะครับแล้วก็เป็นภาพลักษณ์คือนายทหารประชาธิปไตย
ครับ ครับ อืม อืม
นะครับนะฮะเพราะว่าอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับการรัฐประหาร
กับนี่
แต่ว่าตอนนี้ชื่อยังหลุดอ่ะมันก็เลยกลายเป็นถูกตั้งคำถามแน่นอนอ่ะอันเนี้ยนะครับ
กับ นี่ฮะคือเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากตัวนายกเศรษฐาแล้วตอนนี้ถ้าถามว่ารัฐมนตรีคนไหนถูกจับจ้องมากที่สุดหนึ่งในนั้นคือบิ๊กทินแน่นอน
ครับ ใช่ครับ
นี่นะ